สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มบันทึกใน t ิ k t o k กันค่ะก็นหนึ่งเลยเข้าไปในเว็บไซต์ google ค่ะพิมพ์คาว่า k m m t h ข้หรือกดพาร์น,นิ่งด้านล่างมาได้เลยนะคะ,นะคะเว็บไซต์ k m k t h จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกระปด้านในได้เลยค่ะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและบริการอืน่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มและหลากหลายบริการเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG, TikTok, t w i t t e r t e er l e g ร a m กรมนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการก,กันไปได้เลยนะคะเป็นบริการออนไลน์ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพ,เพื่อนๆท่านใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมัครเเข้้้าาใชงงนนนนกันกนตรีลยะะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรับผ่านยืนยันรับผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติ๊กสมัครกับเขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่ Google นา,นานลิงก์ g o o g l e ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อน,น,นได้นะคะที่เคยร็องอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยะคะ่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เรามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะกดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะเลือกเป็นหมวดหมู่ของ t i k t อกนะคะหมวดหมู่ตัวนี้นะคะเลือกเป็นบริการของเพิ่มบันทึกนะคะบริการตรงนี้นะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ค่ามันสิไปตรงนี้เพื่อเพื่อสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของอดร์ของคุณเ่อนเองนะคะลิงตัวนี้คัดลองมาได้เลยนะคะจากปรที่การใช้บริการค่ะเห็นะยอดบันทึกอยู่ที่เจ็ดสิบีนะคะนมคัดลองออกมาได้เลยนะคะปริมาณนะคะขั้นต่ำอยู่ที่สิบใส่ไปสักสิบห้านะคะกดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะประวัติการสั่งซื้อคือเรื่องของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปล้วจะอยู่ในนีน้กันทั้งหมดเลยค่ะดดาตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะหากเพื่อนใดที่มีปัญหาทําเงินไม่เข้าอยอดรายไม่ขึ้นสามารถดัาเลขออเดอร์ด้านนี้ส่งให้แอดมินได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะสถานะตอนนี้เราดำเนินการกันอยู่นะคะรอกันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน q ิวอาร์โค้ดเอนยูเนฟสลิปอังเปาร์เวลต์ชิลเพนะคะคริปโตสามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะมาดูบริการนะคะบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแฟอร์มก็จะอยู่ในนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูรายละเอียดทั้งด้านกว่ามือตรงนี้ได้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะกต็ต้องรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะ อ,อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคัสั่งสื่อได้ที่น้านี้กันเลยนะคะมาดูแนะนําเพื่อนกันนะคะแนะนําเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ต,รตรัวนี้สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นหกันเลยค่ะมาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดรายไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนาเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะมีช่องทางปัญหาเลือกกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะส่งตัวกันไปได้เลยะคะ่ะตอนนี้กลับไปดูที่ตอนนี้นะคะยอดบันทึกก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วหากเพื่อนๆใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โด,ดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนใดๆนะคะต้องการความน่าเชื่อถือของแบรดธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตนการเพิ่มความปักของช่องลองเว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนได้เลยนะคะอย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ k m m k t นะคะ